สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เพื่อไทย อุบผลโพลตรวจความนิยมของพรรค ชี้ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยกับใครถ้ามั่นใจ ที่พรรคเพื่อไทย นายยุทธพงศ์ จรัสเสถียร สส.มหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และนางสาวอรุณี กาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการทำโพลตรวจสอบคะแนนนิยมของสส.พรรคเพื่อไทย นางสาวอรุณีกล่าวว่า โพลตรวจสอบความนิยมในพื้นที่ ความนิยมของพรรคนั้น พรรคเพื่อไทยทำมาโดยตลอดอยู่แล้ว แต่พรรคเพื่อไทยไม่ได้เผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้ เพราะเป็นการเตรียมความพร้อมให้ในการจัดทัพสู้ศึกเลือกตั้ง สิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำคือเตรียมความพร้อมไว้เสมอ และการสำรวจเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ ในการกำหนดนโยบายและกำหนดตัวผู้ลงสมัครแข่งขัน ผลของโพลเป็นอย่างไรขอไม่เปิดเผย เนื่องจากเราทำการบ้านเพื่อให้ยุทธศาสตร์ของเราแหลมคม จึงไม่จำเป็นต้องเปิดเผยความนิยมกับใคร ถ้ามั่นใจในความนิยมของตนเอง ด้านนายยุทธพงศ์กล่าวว่า นิด้าเผยโพลผลคะแนนในการเลือกตั้งครั้งหน้าล่าสุด ฐานเสียงในอีสานของพรรคเพื่อไทยยังแข็งแกร่ง และในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ จะมีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี ที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งแคมเปญที่ออกในชุดนี้ก็คือ พรุ่งนี้เพื่อไทย ขอให้ประชาชนได้ติดตามการประชุมใหญ่ของพรรค ฟังวิสัยทัศน์ของหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ